ไม่ตลกเลย ครูทำดีมาตลอดเลยเนี่ย หกหนึ่งเป็นหกหกสิบสองหกสามสิบแปดอะ เคยชื่นชมครูไหม แค่แค่มีแค่เดียวเอง ทำไมจับผิดอะ
เอาไปว่าเออ
เนี่ยสังคมเป็นอย่างนี้แหละเวลาทำดีแค่กดไลค์เวลาทำชั่วแชร์ไปเถอะสิบวันยี่สิบวันอะ ครูไม่อยากพูดเลยว่าบางทีครูก็ท้อเรียกอยากอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆได้ซ้ำไปแต่ถ้าไม่รักนักเรียนครูจะมาสอนไหม
ขอโทษครับครูครับ
ขอโทษนะครับ
โทษนะครับ
ไปจดต่อ
เออ
อย่าขำดังครูด่า
มันคงสนุกมากอะเนาะ มันมีต้องไหนอีกเนี่ยก็แค่มองข้ามไปจะเป็นอะไรไปอะอารมณ์ไม่ดีแล้วไม่สอนแล้ว
โอ้ยครูครับครูครับอยู่ก่อนครับ
ไปเรียกครูมงคลมาสอนเลย
โอ้ตามจากเยอรมันเลยครับอย่างนั้นอ่ะ
ครูจะไปสอนพ่อชาวห้องอื่นแล้ว
ครู
ห้องนี้เหมือนไม่รักครูเลยอะ